ใกล้ถึงวันหยุดแล้วมีใครบางคนคิดถึงคุณบ้างไหม คนที่นิ่งเงียบหายไป คนที่ห่างกันไปนะคะ เรามาดูกันเลยนะ ใบแรกนะคะ ห้าถ้วยค่ะ ธาตุน้ำเนาะ มันมีความเศร้า ความเสียใจ ความคิดถึงอยู่เลยเนาะ น่าจะเป็นรักที่เพิ่งมีประเด็นกันไปไหม อืม แปดถ้วย เออ เขาพยายาม move on แล้ว ความสัมพันธ์ที่จบลงไป Judgment จบไปแล้วจริงๆด้วย เขาเป็นคนที่เดินหันหลังให้คุณไปก่อนไหมนะ เขาเป็นคนเลือกที่จะไปก่อนแน่ๆเลยนะคะ Page of Wands แต่ก็คิดถึงมากอะ ดูสิ ไปนั่งเศร้าเสียใจร้องไห้อยู่คนเดียวอะ จบเองเจ็บเอง แล้วก็คิดถึงเองอยากเริ่มต้นใหม่อยากกลับมาหาใหม่ คือตอนนี้คิดถึงมากค่ะ ฟังเพลงเศร้าแล้วก็ร้องไห้เลยก็ว่าได้นะ <laughs> หน้าไพ่นี้นะคะธาตุน้ำมาอีกแล้วเนาะเขาเหมือนกับว่า อืม ตอนนี้ เอ่อ ความรู้สึกเขานี่เรียกได้ว่าหนักอึ้งพอสมควรนะ สิบไม้เท้า Judgment คือจบไปแบบเจ็บๆ เดินจากไปแบบทั้งที่ยังรักมากอะ ความรู้สึกจากหน้าไพ่นี้นะ ความรู้สึกของเขาเป็นอย่างนั้นเนาะ คือมันเหมือนคนที่ไม่อยากไปแต่ก็ต้องไปอะ ไม่อยากจากแต่ก็ต้องจาก พอไปอยู่ในที่ของตัวเองแล้วก็แบบยิ่งเศร้าเลย Justice นะคะ อืม รู้สึกว่าความรักการตัดสินใจเนี้ยมัน เหมือนเขากำลังรู้สึกว่าเขาตัดสินใจผิดอะที่ทำแบบนี้กับคุณอะ เจ็ดดาบธาตุลมนะคะ Justice ราศีตุลเนาะ เอ่อ Devil ราศีมังกรนะคะ เออ เรียกได้ว่าตอนนี้เนี่ยเดินออกไปเอง หันหลังให้เอง หนีไปเอง เงียบไปเอง แต่ก็เจ็บเอง เจ็บมากด้วย คือมันเป็นความรู้สึกแบบตอนนี้โหยหาคุณมากแล้วค่ะ เอ่อ ความสัมพันธ์ที่ผ่านมาน่าจะมีปัญหาเรื่องรักซ้อนไหมเนาะ แล้วก็เป็นความสัมพันธ์ที่ตัวเขาเป็นคนตัดสินใจเอง อือหือ ราศีธนูนะคะ Temperance ธาตุไฟ แปดไม้เท้า Two of Cups นั่นไง คือพอจากไปแล้วก็เพิ่งรู้หัวใจตัวเองนะคิดถึงมากค่ะ อยากกลับมามาก อยากให้ อยากให้ความรักครั้งนี้มันมีโอกาสได้กลับคืนมาอีกครั้ง เขาอยากติดต่อมาหาคุณมากเลยนะ ตอนนี้เนี่ยถ้านิ่งเงียบไปเอง มีโอกาสที่เขาจะติดต่อกลับมา คือเขาเหมือนเขารู้หัวใจตัวเองอะว่าเขารักคุณมากเลยอะทั้งรักทั้งคิดถึงทั้งโหยหา คือความรู้สึกแบบ Devil Two of Cups มันเป็นอะไรที่คุณ เขาเขาลืมคุณไม่ได้อะค่ะในเวลานี้นะ อีกไม่นานค่ะ เขาน่าจะติดต่อกลับมาเนาะ อย่างเร็วสุดก็น่าจะเป็น แปด วัน แปด สัปดาห์แหละ หรือน่าจะค่ะ แปด สัปดาห์ก็ สอง เดือนอะเนาะ แล้วไพ่ปิดท้ายเป็น สอง ถ้วยอะ ไม่เกิน สอง เดือนนี้เขาจะติดต่อกลับมาอย่างแน่นอนนะคะ เพราะตอนนี้เขาร้อนรนทนไม่ไหวแล้วค่ะ อยู่ไม่ไหวแล้วจ้ะเธอ